สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ วันนี้นะคะ โอ้ชาวบ้านจากชาวบ้านไหนมา
เริ่มต้น
นิมนต์นิมนต์นังเลยค่ะ
เดี๋ยวเรา ก็ต้องออกก่อนเลยพี่
ทำไมนะครับยานคดีมาครับ มา
ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับผม เอาหันมาทางพี่กัน
ไม่ใช่เพี้ยนเบยยานบนผิว
หมดแล้วครับสวนยางหมดแล้วครับข้างหลังหมดแล้วครับ
สู่ช่องลุงโอมนะคะ
แต่อันนี้มันที่ของเขาครับ
บ้านนะคะ
ของผมแค่นี่แหละต้นหมากนี่
ที่สุดๆนะคะมา
เสาไฟฟ้าต้นต้นหมาก ก็ลงไปเสาไฟฟ้านี่
ได้ทำการขออนุญาตนะคะบันทึกภาพ
มานะครับที่มานั่งอะไรนะครับ
ของเอฟซีทั้งหมดครับ ที่โล่งๆเนี่ยครับ ละต้นประดู่นี่แหละ มันจะเป็นของผมเลย เอาผมติดไร่กว่าครับ ของเอฟซีนี่อยู่ประมาณสี่ไร่ เขาแบ่งจำแนกส่วน ผู้ละไร่ผู้ละไร่ แต่ของที่เป็นขายแพง ขายแพงเพื่อที่จะเอาที่ข้างหน้าไว้
ครับขออนุญาต
ที่ตามประเทศทั้งหมด
ถามว่า
ซื้อ
มามาจากบ้านไหนครับ
บ้านสันติสุข
โอ้
สาแก้
บ้านสันติสุขโอ้มีตาหามีแววไหม
จะไปได้ถวายเฮียนบ่
สันติสุขสาแก้วที่ไปถวายเทียนไง
โอ้ครับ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 
ก็วัดบรรลุปาฏิโมกข์
โอ้มาจากบ้านสันติสุขนะครับ เอฟซีนะครับ
วัดพระกู้มีหกไรเลยเอา สี่ไร ก็เอาอีกว่า
จบคลิป
ข้างวัดบ่ครับที่วัดบ่
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สิบหกไรวัดเฮาเนี่ยบนกันได
โอ้พอแล้ว
พาญาติโยมมาเยี่ยมหั่นละ
ครับผม
เอาของฝากมาต้อน
ครับ
เอาหมวกเอาหมอนเอาแกงหน่อไม้เอาหน่อไม้มาฝาก ที่ไปเคยนั่นละเคยเขาไปถวายทอดเทียนนั่นละ
ครับ เอาคู่ชันกาแฟบ่ครับเอากาแฟบ่ครับเดี๋ยวใส่กาแฟสดให้ เอากาแฟยังครับเดี๋ยวผมจะให้เพิ่นมาให้
ธรรมดาครับ
เปรี้ยวนั่นแหละเปรี้ยวนั่นแหละ
โอ้ของว่าตำยิ่งเขียว
เปรี้ยวเรียกเปรี้ยวหน่อยนะ เอาวางกล้องหน่อยเรียกเปรี้ยวหน่อย ให้เปรี้ยวทำกาแฟมาให้หน่อยสี่แก้ว
ก็ชื่อชื่อค้ากล้องไป เฮ็ดอยู่ให้หน้า
ขากล้องไม่ถึง
สุดยอดเลย
เอาของข่อยนี่หลายซื้อมาให้ ครับ
คุณมาคุยเรื่องบุญบ่
จ้า
เอามาคุยคุยเรื่องบุญบ่ครับ
ครับ
ต้องออกพรรษาเพิ่นบ่หรือจังได
ออกพรรษา
ออกพรรษาเหรอกฐิน
อืม
กฐิน
คุยเรื่องกฐิน
จ้า
คุยเรื่องกฐิน
อยากมาขอกฐินน้ำลุงนั่นล่ะ
ครับ
แล้วแต่สิเหลียตูนดอก
กฐินมันก็แล้วแต่ศรัทธาครับ
จ้า
แล้วแต่ศรัทธาของ เอฟ ซี เพิ่นอยากเฮ็ดอยากร่วมจังซี่นะ
จ้า
เพราะว่าเฮาบ่ได้คาดการณ์ว่าจะได้น้อยได้หลายเฮ็ดกฐิน
จ้าจ้า
ที่ผมเฮ็ดมาก็เฮ็ด เก้าวัดผมไปถวายสิบวัดจังซี่นะครับ
จ้า
มีวัดหนึ่งผมเฮ็ดเพิ่มมาจากเก้าเป็นสิบ เพราะว่าเฮาจะอยู่ ในช่วงรอสิบเนาะฟังง่ายก็ได้ ผมก็เลยเฮ็ดแบบนั้น คือพากันเงียบไปเฮ็ดกาแฟมันเปรี้ยว เอาสี่แก้วเด้อ เอา ไปช่วยถือมาเลยไปปุ๊บอ่ะ ช่วยเปรี้ยวมันถือมาหน่อยเด้อ
เป็นนี่เป็นจักจักวัดอะครับ
บ่ท่านได้มีคนมาขอเลยครับ
ก็จะเป็นชาวบ้าน
บ่ท่านได้มีคนมาขอ
สันติสุขนะคะที่เราไป เอ่อทำการทอดเทียนในวันนั้นนะคะก็ได้ เอ่อพา นะ เอ่อพระครูนะคะ ก็ได้นำพาชาวบ้านนะคะ มา ขอบคุณนะคะลุงช่างนะคะโดยการนำของมาฝากนะคะ แล้วก็เพิ่นบอกว่าจะ อยากที่จะให้ลุงช่างนะคะไปทำเอ่อ งานบุญกฐินนะคะ ที่วัดนี้ด้วยนะคะ
ไม่ต้องตี ไม่ต้องตีกาแฟนะลาเต้แบบไม่ต้องตีของ เออเอาน้ำให้เพิ่นนะน้ำให้เพิ่นนะ ป้าแตนก็อยู่ในห้องบ่ บ่ออกมาบ่ ไปบ้านปฏิสุขมาบ่ได้บอกป้าบ่
เพิ่นออกมาให้เบิ่งแน่ เบิ่งแต่อยู่ในนั่นหลายให้เบิ่งตัวจริงๆแน่
เอามาให้ครบทุกคน
วันนี้แม่แม่นะคะก็สุดน่ารักนะคะ
ที่จะใกล้แล้วก็มาใกล้เพิ่นเนาะเอาดิ
ออกมาบ่เป็นที่รถบ่เป็นเนาะ
โอ้ยย่างเอาครับผมยังย่างเอานครพนมผม ผมย่างเอาพระธาตุพนม
ตั้งแต่ย่างมาวัดใกล้ๆนี่ก็ขาลากมา
ผมย่างสามมือเครื่อง อ๋อนครพนมย่างไม่
ขาบ่ดีแล้วบ่ได้เที่ยวมา ยากน้ำขา
บ่ได้เรียนออกกำลังกายคือกันกับใจมันอยากไปนะใจมันอยากย่างไป ตั้งใจไว้ว่าย่างเอา
แต่ก่อน ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มีแต่ยางเนี่ยเนาะมีจักรยาน ยังเก่ง
ครับ
ของเราไปซื้อกับเขาวอั่นอยู่หมู่บ้านเดียวกันไปซื้อกับเขาวส่วนบ้านยังขี่มอไซค์เดี๋ยวนี้
เพิ่นอ่านเพิ่นเอิ้นมาอย่างกับพระครูเพิ่นเอิ้นว่า ธรรมยาตราบ่
อืมเขาไม่อยากตาม
ครับ ไปแบบชุมชนคนธรรมดา ย่างไปตั้งแต่เป็นขบวนนะครับออกไปแต่นี่ สิบยี่สิบคนเนี่ยพากันไปนะ สุดท้ายมีผมกับพ่อปืนสองคนไปแบบบ่ต้องขึ้นบ่ต้องขึ้นรถเลย ที่เหลือขึ้นรถครับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงขึ้นลงมันบ่ไหวครับปัญญาบ่ไหวขาจนบวมเบิดไปก็ได้ บ่ได้ออกกำลังกายเนาะแต่ใจมันอยากไปเฮ็ด
ออกกำลังกาย
สร้างวัดไตรสิกขากัน ส่วนพระครู่คู่ปี
ครับ
อืมพระพระครู่พระครู่อ่ะ ย่างธุดงค์พุ่นล่ะ ลบมันอยู่เก้าปีแล้วบ่ไป
ได้เอารถไปรับเลย
ผมย่างเรียนไปหากิโลผมยันผมน็อกแล้วอะ
ครับ จะเห็นพระเพิ่นย่าง หลายอยู่เด้ครับ ช่วงก่อนออกพรรษาเนาะเพิ่นย่างไปพระธาตุ ย่างไปก็ เมื่อยไสนั่งหันนะ เพราะมันเส้นทางทางย่างอยู่แล้วดงหลวง ครับเส้นหน้าแก่ครับเพิ่นสิย่างเป็นระยะระยะปักกดไปเรื่อยๆนะครับ วันที่เท่าใดแล้วครับ ที่ตั้งไว้ พระครูตั้งไว้วันที่เท่าใดครับ กำหนดการ
สิบ พฤศจิกาคิดว่า
สิบพฤศจิกาบ่
อืม
ชัวร์แล้วมันบ่ครับวันที่
อ่าเพราะว่ายังว่ามีเจ้าภาพนะก็เลยว่าตั้งเข้าไว้ว่าน่าจะเป็นที่สิบพฤศจิกา
ครับ
อืม
สิบพฤศจิกาเนาะจะได้ เขียนเวลาไว้เขียนวันที่ไว้
นะคะชาวบ้านนะคะก็มาร่วมบุญกฐินนะคะ
ไม่ได้โทรศัพท์น่าจะน่าจะทิปนี่ละ
ครับ
สิบพฤศจิกาวันเสาร์ที่สิบ